สวัสดีครับ ผมนายนรินทร์ ขอนดู่ แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ปวสหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาใช้โปรแกรมภาษา C หาแม่สูตรคูณ โดยใช้คำสั่ง for นะครับ มาฮะ วันนี้จะมาอธิบายโค้ดการเขียนโปรแกรมภาษา C โดยใช้หลักการของ for นะฮะ ครับผมนะฮะบรรทัดที่หนึ่งนะฮะคือเอ่อ include นะฮะ include include คือประกาศนะฮะว่าเราจะใช้โค้ดทั้งหมดทั้งมวลนี่นะฮะนี่ฮะตรงนี้เลยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยนะฮะแล้วก็บรรทัดที่สี่นะฮะก็คือ in แล้วก็ x i นะฮะก็คือการประกาศตัวแปรของ xi นะฮะนะฮะบรรทัดที่ห้านะครับคือ printf นะฮะแล้วก็ในวงเล็บคือ enter number นะฮะก็คือการป้อนตัวเลขนะฮะก็คือป้อน in input เข้าไปด้วยนะฮะก็คือจะตอนรันนะฮะตอนกดรันนะฮะเนี่ยฮะมาดูบรรทัดที่หกนะฮะ scan f นะฮะ scan f ก็คือการรับข้อมูลจากแป้นพิมพ์ของโทรศัพท์เรานะฮะนี่ฮะเนี่ยจะเป็นแป้นพิมพ์รับแป้นพิมพ์จากตรงนี้นะฮะครับผมนี่นะฮะบรรต่อไปเป็นบรรทัดที่เจ็ดนะฮะก็คือ for นะฮะก็คือคำสั่งวนซ้ำนะฮะหรือจะคล้ายๆกับคำสั่ง while นะครับหรือใช้คำนิยามว่าคล้ายๆกันกับ loop นะฮะนะฮะมาดูที่บรรทัดที่สิบนะฮะคือ printf นะฮะ printf นี่คือเปอร์เซ็นต์ d คูณ d นะฮะคูณเปอร์เซ็นต์ d นะฮะเท่ากับเปอร์เซ็นต์ d slash n นะฮะแล้วก็ตัวข้างหลังนี่น่าจะเป็นตัวคูณนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองรันให้ดูนะครับเพื่อนๆทุกคนโค้ดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับนะครับมาลองเริ่มรันกันเลยนะฮะนี่ฮะนี่ครับ enter number ก็คืออการที่รับจากแป้นพิมพ์เรามานะฮะก็พิมพ์ตัวเลขลงไปเลยฮะก็คือเอาแม่สองก่อนนะฮะนี่ปั๊บนี่ครับก็จะเป็นสอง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 สี่สองสามหกนะฮะเอาแม่อื่นก็ได้นะครับนี่กดกลับไปครับเดี๋ยวก็รันใหม่นะฮะเดี๋ยวจะเอาแม่สูงๆให้ดูครับสักแม่สิบห้าแล้วกันนะฮะนี่ครับแม่สิบห้าก็นี่ครับประมาณนี้ครับผมนี่ครับก็เสร็จไปแล้วครับกับการอธิบายโค้ดและการรันให้ดูนะครับขอบคุณครับก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการใช้โปรแกรมภาษา C หาแม่สูตรคูณโดยใช้คำสั่ง for นะครับก็ขอขอบคุณนายอลงกรณ์นะครับมูลกันนะครับที่ให้ความรู้ดีๆแก่ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์วิสานะครับที่ได้สั่งสอนมานะครับก็คลิปนี้ขอบคุณครับ